ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องมีเมมาโมมูกันนะคะ ทีนี้เรามาทบทวนกันนิดหนึ่งมี
มี
เม
เม
มา
มา
โม
โม
มู
มู
ทีนี้ฟังก่อนนะคะ ฟังก่อนนะ เสียงนี้นะคะ ฟังก่อนนะ มีเมมาโมมูพร้อมยัง
เอาละค่ะ
สามสี่ไป มีเมมาโมมู ร้องค่ะ มีเมมาโมมู ฟังค่ะ ร้องค่ะ มีเมมาโมมู ร้องค่ะ มีเมมาโมมู เก่งมาก หายใจ มีเมมาโมมู คุณครูขออีกครั้งหนึ่งสามสี่แปดมีเมมาโมมู ฟังก่อนนะคะ ออกแรงนิดหนึ่งหายใจเข้าสามสี่แปดมีเมมาโมมูสูงนิดนึงนะ หายใจ มีเมมาโม มูขออีกครั้งหนึ่งสามสี่แปดมีเม มาโม มูเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เย้ เก่งมาก very good very good.